สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องใจกินเขียวแล้วนะครับ ในเขาเราเขียนมาว่ากับพี่วิว ช่องพี่วิวน้อง channel กันเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ เรามาหาห้องใหม่นะครับท่านผู้ชม โอเค ผมจะเอาเป็นสีนี้นะครับ ก็สม่วง รอเข้า ผมตัดไปตอนที่เข้าเลยนะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม กันว่าผมจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นครับเพิ่มเสียงก่อน มาดูกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ ไปกันต่อไปกันเลย เฮ้ย มีส้มได้เป็นหรือเปล่านะ ท่านผู้ชมต้อง บอกผมด้วยนะครับว่า เห็น impostor ทำไมสีเขียวมันกดเร็วขนาดนั้นนะ แป๊บนะครับผมกลับไปแล้วนะครับ ผมขอ นะครับยังไม่มีใครตาย โอ้ ดูกัน สีเขียว บอส สคิปนะครับ อุ๊บ วันนี้ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ อุ๊บซี่ ขอโทษจริงๆนะครับที่มีเสียงเลอ เพราะผมเพิ่งกินข้าวมานานนี้นะครับก็เราไม่ได้พอย่อยเสร็จมันก็เลยครับ ทำเพื่อต่อดีกว่า อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเถอะ คิดว่ามัน ไม่มีจริงแล้วกันเนาะ ไป เจเดเตเดเตเดเตเตเต ถึง ไม่ได้เป็น พี่วิวอะ
ไม่ได้เป็น
ไหนดูหน่อย ดูหน่อย ผมก็ไม่ได้เป็น เฮ้ยพี่เป็นหรอ ทำไมช่วงนี้พี่ได้เป็นบ่อยจัง ฉันจะเอาสีดำ ก็สุดเลย ผมรู้แล้วเขาว่าเขา ผมเตรียมว่าไม่รู้เขาไม่บอก เอามาจาก ไม่รู้ คนดีเด็ก ที่เท่เหมือนเดิม ไปกันแล้ว
ไปแก้เหมือนกันเนี่ย ฉันให้เขาไปแก้เหมือนกัน
พูดไม่แก้ก็ได้ ฉันเก๋คนเดียวเลย
ไหน
ไม่ชอบมันนอน มาติดตามช่องพี่อนุ Channel ด้วยนะคะ ดูดิมันกดอีกแล้วอะครับชม มันจะกดอะไรกันนักหนา
ถามมันดิ ไม่เชื่อ
อ้าวบอกพี่วิวเลย บอกว่าใครอะ M A N M A ใครวะ
อ๋อเสียงอ่อน
ก็มันอะ โหวตมันกัน เรื่อยๆ
มันหมายถึง MI ไม่ใช่ MA ไม่ไหวไอ้เขียวทำไม
ก็เขียวมันบอกอะดูดิ หายไปไหนแล้ววะ
ไอ้ดำมันบอกมัน
ไม่ สีเขียวมันบอก M A N เห็นมันเป็นสีเขียว M A N อะ
ฉันฆ่าไม่ได้เพราะเขามันแบบนี้
ฮะ ปิดอัดหน้าฉันทำไมเนี่ย มันจะเดินออกเลยอีกไม่กี่ เดียวอยู่ดีปิดอัดหน้าฉันเลยประตูอ่ะ โอ้ยแสบหู ดังเกินครับผมขอเบาเสียงนะครับท่านผู้ชม คือมันกดโหวตเยอะเกินไปครับนี่ฉันจะสุ่ม
อย่าซูมได้ฉันนะ อ๋อ
จะสุ่มโหวต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วอย่าได้ดิ
ก็ได้คนเดิม <coughs> ต้องสุ่มปะล่ะ
สุ่มเหมือนกันสุ่มมั่วๆก็ได้เลย เป็นอะไรกับไอ้เขียววะเนี่ย
ว่ากูผิดอะไร เขียวบอกกูผิดอะไร กูผิดอะไรเขียวบอก
เขาไม่ให้ชุดนี้กับใครหรอก
ฉันจะเอาสีดำ
ไปเลย
มันคือชุดนำโชคของพี่ใช่ปะ
อืม จริงเขาเล่นอันเนี้ยเขาเป็น impostor ทุกด่านเลย
แนะนำถ้าฟิวอยากให้มีโชคฟิวต้องสุ่มหมวก เขาบอกว่าจะมีการเพิ่มโอกาสเป็น impostor 50% ต้องสุ่มหมวกตลอดเวลา
เขาชอบชุดนี้
เหรอ
เออมันสวย
สวย แต่ฉันอยากได้กางเกงอ่ะมันฉันชอบชุดไหน นี่เลย ผมชอบชุดนี้ครับ นี่ ไม่ใช่
แล้วทำไมเป็นแบบเนี้ยโน้ตทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
นี่ครับผมชอบ ไม่รู้เนาะ อ๋อ กดตรงอื่นไง นี่มันก็เป็นแบบนี้นี่
ของเองเป็น
ฉันมีวิธีทำแบบนั้นฉันมีวิธีได้ มันก็คือไปโหลดตรงไอ้คนหนึ่งอ่ะมันจะเป็นรูป among us อ่ะได้เลยได้จริงด้วย
ได้เลย
ได้ชุดหมดเลย ไม่แบนด้วยไม่ถึงว่าโปรมาถึงว่าโหลด มันก็รัก เชื่อแม่อีกแล้ว ชีวิตอีกแล้วครับผมไม่อยากเป็นเคลียร์เลยผมโอ้โหผมอยากต่อยหน้าคนที่สร้างเกม
ฉันนี้ได้เป็นเคียน
among us คุย เขาก็สั่งโอ้มืดมาก
ถ้าสมมติแม่เป็นคนสร้างอม อม
ไม่มีอะไรครับ
เอ้ยเองชมพูน่ากลัวเอ้ย
พี่วิว มา จังจัง โอ้
โอ้ติดไวไฟอีกแล้ว
ฉันเปิดเอง อ๋อฉันเปิดเอง คือรู้ไหม มันปิดแบบ คือมันคือฆาตกรแบบคือไม่สนใจอะไรเลยอะฉันอยู่ในห้อง Wi-Fi พอดีด้วยฉันเข้าไปทำอะ ฉันเข้าไปนี่ เฮ้ย สีส้มนายเป็นหรือเปล่านะ สีส้ม ผมเดี๋ยวผมขึ้นทำเฟซกันครับ จึมจึม จึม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  จึมจึมปีนบันได มีขยะ โอ้โห ทิ้งทำไมเนี่ยคือเขาจะทิ้งเพชรทำไมครับมีมูลค่าตั้งเยอะนี่คือความจริงของเพชร
เฮ้ย
อะไร
อะไรครับเนี่ยอะไรอ่ะ
ไม่นะ เดี๋ยวครับอ้าวปิดประตูสีชมพู
เออสีชมพูเหรอ
ไม่
เขาเห็นสีชมพูมันวิ่งผ่านหลายรอบมากเลยอะ มันตามไฟฟ้าด้วย
หรอ
ไอ้ส้มแกเป็นหรือเปล่าอ่ะ ส้มฟ้านั่นเอง
เอ้ยไอ้ชมพูมันตามฉัน โอเคมันไม่ตามละ
ไฟฟ้ามันตามฉันน่ะ
หรอ เดี๋ยวฉันไปแก้ไฟก่อนนะ
ได้ค่ะ
สีชมสีส้ม เอ้ยเจอศพไอ้แดงด้วย
แล้วสีฟ้าไม่ได้เป็นใช่ไหม
ไม่รู้ แต่ที่รู้ไอ้ส้มเป็นมันฆ่าฉัน อย่าลืมทำแบบนี้ดูที่ผมว่าด้วยนะครับ คือ ทำแบบนี้ด้วยนะครับ กดไลค์ ด้วยนะครับ กดติดตาม กดติดตามนะครับ กดติดตามด้วย ครับ อย่าลืม กดติดตาม จะเป็นดีมากเลย
สีส้มชื่ออะไรนะโน้ต
สีส้มก็ครับ I N P Q
อะไรนะ IN
I N P ครับ I N P ชมพู
แล้วก็บอกว่าที่ห้อง คุกใช่ไหมห้องครัวบอกว่ามั่วๆนะใช่ไหม
ไม่ตรงใกล้ๆไฟอ่ะ ตรงกลางอ่ะตรงกลางเลยอ่ะกลางอ่ะ เฮ้ยสีขาวมันเชื่อครับท่านผู้ชม
ก็เป็นจริงๆแล้วใช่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 
เอาไม่วนสีเขียวทำไม
อืม
ผมโมโหกับไอ้พวกมั่วมากมั่วมากเลยครับ แบบมันไปโหวตคนอื่นแบบไม่รู้อะ แบบบทไปมั่ว ก๊อต จึงจึง ทำใครกันต่อ
เอาเปิดแล้วมันก็ปิดว่ะ
ผมทำ quest เสร็จหมดแล้วนะครับ เรามาดูฆาตกรดีกว่าว่าจะฆาตกรมี ไอ้ฟ้ายา
เอ้ยอีเขียวไอเขียวมันกำลังเปิดประตู
ฉันอยู่กับสี เขาคือคนที่มันเป็นฆาตกร ครับมา นี่เลยครับคนที่มันเป็นฆาตกรนี่เลยไม่ใช่ผมนะครับ ระวังไว้เลย เกิดผิด นี่ไอ้ส้ม เจ๊ เจ๊วาดรูปเล่นกันปะ ไอ้ส้ม
ออกดีกว่า
ไอ้ส้ม
โน้ตออกกันเถอะพี่ไม่
ไอ้ส้มไอ้ส้ม
เล่นด่านนั้นแล้วนะพี่เล่นด่านอื่นละเล่นกับพี่ไหมเนี่ย
โอเค เล่น
เดี๋ยวพี่เข้า
ผมเขา โอ้ยผมร้องคือผมแทบจะร้องไห้เลยครับ เพราะตอนที่ผมเป็น impostor ผมลืมกดเปิดครับ ผมขอโทษมากนะครับขอโทษครับต้องจบเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย